สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่เคารพรักครับวันพฤหัส 18 มกราคม 2024 วันนี้พฤหัสในสัปดาห์ที่ 2 เทศกาลธรรมดานะครับบทอ่านจากจดหมายของนักบุญปุญญซิอุสแห่งลูสพระสังฆราชในหัวข้อบอกพระคริสตเจ้าทรงดำรงอยู่ตลอดกาลเพื่อเสนอวิงวอนเพื่อเรานะครับท่านก็สอนเราไว้บอกดังนี้บอกว่าก่อนอื่นเราควรสังเกตว่าในบทลงท้ายของคำภาวนาของเรานั้นเราไม่ได้กล่าวว่าทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระจิตเจ้าแต่เรากล่าวว่าทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์และพระเจ้าของเรา เพราะโดยอาศัยธรรมล้ำลึกแห่งการบังเกิดของพระองค์พระคริสต์เจ้าได้ทรงเป็นมนุษย์องค์กลางระหว่างพระเป็นเจ้ากับมนุษย์พระองค์ทรงเป็นสงฆ์ตลอดนิรันดรตามแบบอย่างของเมลคีเสเดก และโดยการสละพระโลหิตของพระองค์ พระองค์ได้เสด็จเข้ามาประทับในพระพลาศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่พระพลาที่สร้างขึ้นด้วยมือของมนุษย์ซึ่งเป็นเพียงแบบจำลองของพระพลาแท้เท่านั้นแต่พระองค์เสด็จเข้าสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระบิดาและคอยเสนอวิงวอนเพื่อเรา เป็นการถูกต้องที่พระศาสนจักรระลึกถึงธรรมล้ำลึกข้อนี้อยู่เสมอในบทภาวนานักบุญเปาโลได้เปิดเผยธรรมล้ำลึกแห่งการเป็นสงฆ์ของพระคริสต์เจ้าเมื่อท่านกล่าวว่า โดยทางพระองค์ขอให้เราถวายสักการะบูชาแห่งการสรรเสริญแด่พระเจ้า คำภาวนาเป็นการยืนยันความเชื่อของเราต่อพระเจ้าในพระคริสต์เจ้าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นศัตรูกับพระบิดาแต่ได้กลับคืนดีกับพระองค์โดยอาศัยการสิ้นพระชนของพระคริสต์เจ้าโดยทางพระองค์เราจึงได้ถวายสักการะบูชา แห่งการสรรเสริญและคำภาวนาแด่พระเป็นเจ้าพระคริสต์เจ้าทรงกลับเป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระบิดาแทนเรา และโดยทางพระองค์เครื่องบูชานี้ ได้รับการรับรองด้วยเหตุนี้นักบุญเปโตรคสาวกจึงได้แนะนำเราว่า จงเป็นเหมือนศิลาทรงชีวิตในวิหารฝ่ายจิตเป็นสงฆ์ที่ถวายเครื่องบูชาฝ่ายจิตแด่พระเจ้าโดยทางพระเยซูเจ้านี่คือเหตุผลที่เราภาวนาต่อพระบิดาของเราว่าทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์และพระเจ้าของเราครับพี่น้องก็สั้นๆเนี่ยนักบุญปุญญซิอุสก็ได้อธิบายชัดเจนก็บอกว่าพระคริสต์เจ้า ทรงดำรงอยู่ตลอดกาลเพื่อเสนอวิงวอนเพื่อเรา เป็นพระเป็นเจ้านะพระเยซูเจ้าพระคริสต์เจ้าก็คือพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวกับพระบิดาและพระจิตและท่านนักบุญปุญญซิอุสก็ได้พูดถึง คำลงท้ายซึ่งเราสวดกันบางทีอาจจะสวดด้วยความเคยชินแล้วอะไรแล้วแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้นึกนั่นก็คือคำลงท้ายนั้น ที่บอกว่าขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์และพระเจ้าของเรา คือสวดภาวนาโดยขอพึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ก็คือเป็นพระเจ้า ของเราด้วยนะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ประทับอยู่และเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาเพื่อเราภาวนาและก็ขอพระบารมีของพระเยซูเจ้าขอพระเยซูเจ้าทรงช่วยแน่นอนเราก็จะได้รับความช่วยเหลือนะเพียงแต่ว่าเราก็ภาวนาด้วยใจจริงด้วยความเชื่อมั่นด้วยความศรัทธาในพระองค์และดำเนินชีวิตด้วยความสำนึกเสมอว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ต้องพึ่งอาศัยพระองค์ถ้าปราศจากพระองค์แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นี่ก็เราก็ทราบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเสนอว่าพวกเราก็ควรจะเน้นเรื่องความเชื่อที่เรามีนั้นมันมากมันน้อยแค่ไหนความเชื่อของเราในพระเป็นเจ้านั้นบางทีหลายครั้งเราก็บอกเราเป็นคริสตชนในบัตรประชาชนนะมันก็เขียนศาสนาคริสต์แต่บางทีเราก็ไม่ได้ปฏิบัติศาสนกิจอะไรความจริงความเชื่อเราก็บอกว่าเราเกิดมาแล้วเป็นคริสตชนแต่การปฏิบัติตนของเรานั้นก็ไม่ใช่เป็นคริสตชน ที่บ่งบอกออกมาจริงๆเป็นเพียงแค่ชื่อในบัตรประชาชนก็เป็นได้นะก็เป็นได้การเจริญชีวิตเป็นคริสตชนที่แท้จริงนั้นก็คือต้องมีภาคปฏิบัติต้องเจริญชีวิตเหมือนที่พระเยซูเจ้าทำต้องเจริญชีวิตประจำวัน มีชีวิตประจำวันแน่นอนเรามีโลภมีโกรธมีหลงอยู่ในตัวเราทุกคนเราก็มีไม่ว่าใครทั้งนั้นแต่ว่าเราก็ต้องมีความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้าเราต้องมั่นใจในพระพรของพระองค์ แล้วเราก็ต้องพยายามที่จะใช้พระพรนั้นขอพระองค์นั้นช่วยเราขอพระองค์นั้นประทับกับเราเพื่อเราจะสามารถควบคุมและก็ดูแล ชีวิตของเรานั้นให้อยู่ในความสงบให้อยู่ในหนทางที่ถูกต้องที่จะเจริญไปในแต่ละวันนั้นอย่างดีได้ อาศัยพระพรที่พระองค์ประทานให้นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องก็มั่นใจเลยว่าพระคริสต์เจ้านั้นจะอยู่กับเราพระเยซูเจ้าจะอยู่กับเราเพียงแต่ว่าเรามั่นใจหรือเราเชื่อจริงๆมากน้อยแค่ไหนและเราเชื่อด้วยชีวิตและด้วยการปฏิบัติอย่างจริงใจจริงจังแค่ไหนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เราเข้มแข็งมั่นคงและขอให้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ทำให้เพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราได้เห็นพระเยซูเจ้าในความคิดในคำพูดในกิจการต่างๆที่เราจะทำและเราจะ พบปะกับผู้คนต่างๆในวันนี้นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ